สวัสดีจ้า มาเด้อเด้อ
มีน้ำปูครับ
นาประภากรชาแนลมาแล้วเด้อนี่ ลุงมาหว่านแหอีกแล้วจ้ะ
จอดเหรอ
หว่านแหบ่อข้างบ้านเลยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกเรา หิวข้าวยามใดไม่มีกับข้าวกันนี่แหละ ปลาในบ่อ บ่อนี้ขุดเออถมขอบบ่อใหม่ได้อจ้ะ ให้มันใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนี่ พ่อใหญ่ลุงหาปลา หว่านแหได้ปลาหลายตัววันนี้แต่ว่าเป็นแหถี่ได้ปลาปลาขาวแต่เพื่อนๆก็จะกินปลาขาวต้ม
โอเค
เนี่ยหิวอยู่บ้านเราเนาะ หิวอะไรก็ลงบ่อลงหนอง หากินง่ายไม่ต้องเสียตังค์ นี่คือประโยชน์ของการอยู่บ้านเราอยู่แบบพอเพียง
เหรอ
อยู่แบบไม่ต้อง อยากอยู่หรูอยู่หราเด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ย
ตัวไหน
เห็นไหมได้ปลา <laughs> เที่ยวนี้ได้ปลาสองตัว
ไม่ใช่
ได้ปลาสองตัวเพื่อนๆ ขอนไม้พร้อม แกชอบแกเป็นคนชอบหว่านแหด้วยค่ะ ลุงเนี่ย แกหว่านแหหามองเลี้ยงน้องมาแต่น้อยๆ ช่วยพ่อช่วยแม่ ขอบบอก็เดี๋ยวจะปลูกมะนาวด้วยค่ะเพื่อนๆ ปลูกมะนาวไปซื้อมะนาวมาแล้วสิบต้น แกก็จะมาปลูกมะนาวเดี๋ยวหว่านแหเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วก็ เตรียมกับข้าวได้แล้วเดี๋ยวก็จะไปปลูกมะนาวต่อแล้วว่าเสียงบอกว่าอย่างนั้นเนาะ
บอกยัง
อันนี้ได้หลายอยู่นะคะ แต่อันนี้เที่ยวนี้ได้ปลาตัวเดียว วันนี้ได้ปลาเยอะอยู่เกือบ ครึ่งถังเลยนะมีแต่ปลาขาว ขยันหว่านหลาย ปลาหากินยากมากเลยหาในบ่อข้างบ้านนั่นแหละ ไม่ต้องไปไหนไกล บ่ออันนี้มันใหญ่นะน้ำมันลึกฝนตกนะคะเพื่อนๆ ฝนตกน้ำลึกน้ำจะเต็มบ่อเลยนี่ ทีนี้มันก็ได้แต่ปลาน้อยค่ะ ถ้าหว่านปลาใหญ่มันก็ไม่ได้ เพราะถ้าปลาใหญ่ก็จะต้องน้ำตื้นๆแล้วว่าเห็นแกว่า ถ้าน้ำลึกอย่างนี้เราก็จะได้ปลาอย่างนี้แหละค่ะ ปลาขาว เอาไปทอดมั่ง เอาไปปิ้งมั่ง ไปต้มยำ ส่วนใหญ่ก็จะไปทำปลาร้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยดู นี่เด้อจ้ะเดี๋ยวขอบ่อเราก็จะมีมะนาว กิน อยู่บ้านเราไม่ต้องใช้ตังค์จักบาทเลยได้ถ้าพูดถึงกับข้าวด้วยค่ะ วันนี้พามาชมการหว่านแห หากินหาอยู่แบบบ้านๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย พ่อใหญ่แกหว่านแหเนาะหากินหาอยู่แบบบ้านๆเราก็การจะปลูกพืชปลูกผักเอาไว้กินเอง เหลือเราก็ขายเนาะนี่ก็จะเริ่มปลูกมะนาวปลูกตะไคร้อะไรที่มันเออเหลือกินจากเราเราก็แบ่งขายได้ เพราะว่าเขามีรถมารับผักในหมู่บ้านอยู่แล้วเป็นธรรมดาทุกวัน แล้วก็เก็บไปผสมผสานขาย กินก็ฟรี ตังก็ได้ด้วยจ้ะพี่น้อง
สูตร
อยู่บ้านเรา
ใหญ่
เบื่อเบื่อในๆอายุเยอะๆมาก็ไปอยู่แบบนี้นานๆไปทีหรือว่าไปอยู่ใครที่เขาอยู่อย่างนี้เลยเขาก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะเพื่อนๆอยู่แบบพอเพียงอยู่ ไม่ได้ยากไม่ได้จนนะคะ ที่เห็นเนี่ย มีเงินใช้สบายๆเพราะว่าเขาได้เงินทุกวันเนาะได้ตังค์ทุกวันแค่ปลาในบ่อนี่เหมือนกันถ้าสมมุติว่าหว่านได้เยอะๆเอาไปขายในหมู่บ้านเอาไปขายกิโลยี่สิบสามสิบบาท ห้าสิบบาทแล้วแต่นะคะ ได้เงินแหละ ถึงเขาจะมีเยอะแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ออกหาเขาก็ซื้อเอานะจ๊ะ มาจ้าวันนี้พามาชมเนาะการหว่านแหของลุงโป่ง นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็ก็หว่านแหเสร็จก็จะไปปลูกมะนาวค่ะเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเรานะคะอยู่แบบไม่ต้องใช้ตังค์ค่ะเพื่อนๆนี่คือประโยชน์ของการอยู่บ้านนาอยู่เป็นรู้จักอยู่เนาะคนขยันนะอยู่ได้ค่ะเพื่อนๆ อยู่แบบไม่ยากไม่จนด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะไปไปชมกันเนาะว่าวันนี้ลุงจะได้ปลาหลายขนาดไหนเพื่อนๆ
หลุดออกนี่ ไข่ไว้เนี่ย ที่ไข่ไข่
มีแต่ปลาไข่
ตัวนี้ก็ชา หมดแรงแล้ว
พร้อมกินผักบุ้งหรืออะไรเต็มเลย
เปลี่ยนมาคนหนึ่งคนละ โอ้ย ใหญ่เกิน เกี่ยวที่ทอดแต่ละวันที่เมื่ออ่ะ
พอละพี่น้องวันนี้ นี่
เฮ้ย มาไหน
ปลาใหม่ ในปลาใหม่อย่างใหญ่เลย
เอ้ย เร็วเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวชาละตัวที่
พอยังไปบ่อนู่น นาทีละ
อ่า ไม่ไปรับตรงนู้นจักชา
เดี๋ยว